เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 10 ธันวาคม 2025 หัวข้อ หลีกหนีจากการทดลอง ข้อพระคำหลัก 2 ทิโมธี บทที่ 2 ข้อที่ 22 22 เพราะฉะนั้นท่านจงหลีกหนีจากตัณหาของคนหนุ่ม และจงมุ่งมั่นในความชอบธรรม ความเชื่อ ความรัก และสันติสุขร่วมกับพวกที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ 39 ข้อที่ 7 ถึง 12 7 อยู่มาภายหลัง ภรรยาของนายจ้องมองโยเซฟ และชวนว่า มานอนกับฉันเถิด 8 แต่ท่านปฏิเสธ และตอบกับภรรยาของนายว่า คิดดูเถิด เมื่อมีข้าพเจ้า นายก็ไม่ได้ห่วงสิ่งใดซึ่งอยู่ในบ้านเรือน นายได้มอบของทุกอย่างที่มีอยู่ไว้ในมือข้าพเจ้า 9 ในบ้านนี้นายก็ไม่ใหญ่กว่าข้าพเจ้า นายไม่ได้ห่วงสิ่งใดจากข้าพเจ้า เว้นแต่ตัวท่านเพราะเป็นภรรยาของนาย ข้าพเจ้าจะทำความชั่วร้ายใหญ่หลวงนี้ และทำบาปต่อพระเจ้าอย่างไรได้ 10 แม้นางชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่า ท่านก็ไม่ยอมฟังนางคือที่จะไปนอนกับนางหรืออยู่ด้วยกันกับนาง 11 วันหนึ่งท่านเข้าไปในบ้านเพื่อทำงานของท่าน ไม่มีชายประจำบ้านคนใดอยู่ในนั้น 12 นางก็คว้าผ้าพันตัวของท่านไว้ แล้วพูดว่า มานอนกับฉันเถิด แต่ท่านทิ้งผ้าพันตัวไว้ในมือนาง หนีออกไปข้างนอก เนื้อหา ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ภรรยาของโปทิฟาร์นายของโยเซฟเกิดความหลงใหลในกามและต้องการมีสัมพันธ์กับเขา เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลทุกอย่างในบ้านของโปทิฟาร์ แต่เขาเข้าใจขอบเขตของตัวเอง ดังนั้น เมื่อภรรยาของโปทิฟาร์พยายามล่อลวงเขา เขาก็ถอยหนี ผมมักจะบอกคนอื่นว่าเมื่อพูดถึงเรื่องของการล่อลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม อย่าเพิ่งอธิษฐานหรือพูดภาษาแปลกๆ แต่ควรหนีก่อนแล้วค่อยอธิษฐานทีหลัง มารจะใช้เล่ห์เหลี่ยมล่อลวงท่านด้วยสิ่งที่ดึงดูดใจ แต่ในฐานะลูกของพระเจ้า ท่านต้องต้านทานมันเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตของท่านจะยังคงอยู่ ท่านอนุชนที่รัก จงหลีกเลี่ยงเพื่อนที่ชวนท่านไปเที่ยวคลับ หรือทำกิจกรรมบาปอื่นๆ เช่น การดาวน์โหลดและดูหนังที่ผิดศีลธรรมในโทรศัพท์ ท่านต้องต้านทานแรงกระตุ้นที่จะคลิกป๊อปอัพขณะใช้อินเทอร์เน็ต เพราะบางครั้งมันอาจนำไปสู่การพนันหรือเว็บไซต์ลามก สุดท้ายนี้ จงหาหนังสือดีๆ ที่จะกระตุ้นจิตใจของท่านให้มุ่งสู่ความเป็นเลิศ และล้อมรอบตัวท่านด้วยมิตรสหายที่เชื่อพระเจ้า ซึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจให้ท่านทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ผมอธิษฐานว่าเมื่อท่านหลีกหนีสิ่งล่อลวงต่างๆ ได้ด้วยขั้นตอนข้างต้น พระเจ้าจะช่วยให้ท่านเอาชนะ ประเด็นสำคัญ เมื่อเผชิญกับการล่อลวง จงวิ่งหนี